สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักคนโสดชะตาแห่งความรักของคนที่อยู่ในเกณฑ์แต่ละราศีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะ การพยากรณ์ในหัวข้อดวงรายเดือน ในช่วงของเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2567 นี้ เป็นเพียงภาพรวมของการพยากรณ์เท่านั้นนะคะ ไม่ได้นำฐานเดือนฐานปีฐานวันมาคำนวณของดวงใครมาคำนวณ เปิดใจกว้างๆนะจ๊ะรับเขาเรียกว่ารับพลังงานความสุข เดี๋ยวเราจะได้มารู้เกณฑ์กันว่าความรักเก่าจะกลับมาไหม และถ้ากลับมาราศีอะไรจะกลับมา หรือความรักใหม่แบบไหนจะเข้ามาในดวงชะตาในรอบของเดือนนี้ เดี๋ยวเรามาว่ากันที่รายละเอียดนะคะ เปิดใจกว้างๆค่ะ เพราะว่าการพยากรณ์เป็นเพียงภาพรวมสิ่งดีๆรับไว้ทำให้ใจเรามีกำลังใจก่อนนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาว่ากันที่กลุ่มคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะจ๊ะ นั่นหมายถึงว่าทุกคนจะอยู่ในเกณฑ์ราศีกันค่ะ ชาวลัคนากันยินดีต้อนรับสู่การพยากรณ์ดวงความรักรายเดือนนี้ด้วยนะคะ มาฟังไปพร้อมๆกับชาวราศีได้เลย ราศีลัคนาไปด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เปิดใจกว้างๆค่ะ อย่างที่บอกมันเป็นภาพรวม ก่อนที่เราจะไปดูว่าดวงของเราอ่ะจะเป็นเกณฑ์รักเก่าหรือรักใหม่กันแน่นะที่จะกลับมา อยากจะบอกว่ามาดูพลังงานตัวของคุณก่อน ว่าคุณพร้อมหรือคุณกังวลใจอะไรหรือเปล่าในดวงความรักของคุณในเวลาปัจจุบันก็คือเดือนนี้นะคะ ว่าคุณมีพลังงานความรักเป็นแบบใดเขาเรียกฐานความรักของคุณนะคะ ก่อนอื่นยินดีต้อนรับค่ะสู่การพยากรณ์ดวงความรักกับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ดวงความรักของคุณในภาพรวมต้องบอกแบบนี้ค่ะ คุณมองว่า คุณแอบไม่ใช่มองอ่ะคุณมีพลังใจ พลังความรู้สึกมีเซนส์บางอย่างว่าคุณยังคิดถึงรักเก่าอยู่ ทีนี้คุณเชื่อว่าวัฏจักรความรักเนี่ยมันจะต้องวนเวียนตราบใดที่คุณเคยผ่านความรักคุณคิดว่าต้องมีเกณฑ์รักเก่ากลับมาบ้างแหละ ในขณะที่รักใหม่เป็นอะไรที่คุณยังรู้สึกว่ายังไม่ได้มองเห็นคุณก็บอกว่าถ้าวันหนึ่งจะเจอก็คงได้เจอดังนั้นคุณจึงไม่ได้คิดเรื่องของรักใหม่ว่าจะเจอแบบไหน แต่คุณกลับรู้สึกว่าอยากให้รักเก่าวนเวียนกลับคืนมา เหมือนเกลียวคลื่นน่ะที่ยังคงพัดขึ้นฝั่งอยู่ตลอดเวลานะคะดังนั้นคุณจึงอยากให้รักเก่าย้อนกลับมาลมพัดหวนกลับมาเป็นความรักที่สุขสมบูรณ์เหมือนเดิมแม้ว่าเราอ่ะจะเคยมีเหตุการณ์ที่มันทำให้ความรักมันไปกันไม่ได้หรือใครจะดีหรือใครจะไม่ดีเราจะไม่ได้ตัดสินแล้วแต่คุณน่ะมันอยู่ที่ใจเราอะค่ะที่ยังคงอยากมีรักเก่ายังอยากให้เขากลับคืนมาคุณจึงอยากรู้ว่าตอนนี้มีเกณฑ์รักเก่าราศีอะไรบ้างหนอที่อยากจะกลับมาหรือมีความคิดถึงคุณบ้างนะคะ ในเมื่อดวงของคุณน่ะมีความปรารถนาในรักเก่าเราไปดูเกณฑ์รักเก่ากันก่อนนะคะรักเก่าของคุณนั้นถามว่ามีเกณฑ์กลับคืนมาไหมต้องบอกแบบนี้เกณฑ์รักเก่าของคุณยังไม่ได้สงบเหมือนคลื่นมหาสมุทรเหมือนกันค่ะเหมือนคลื่นทะเลเลยนั่นคือยังคง ไม่สามารถคำนวณทิศทางความรู้สึกของเขาได้เพราะอะไรเพราะว่ารักเก่าของคุณติดรักซ้อน ทีนี้รักซ้อนในที่นี้ก็คือรักสามเศร้าหรือว่าตกเกณฑ์ความสัมพันธ์ซับซ้อนอยู่นะคะหรือคุณก็ยังอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ซับซ้อนกับเขาแต่เขาอะเลือกที่จะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าอยากได้เขากลับคืนมาอย่างไรก็ตามค่ะถ้าถามว่ารักเก่ามีเกณฑ์กลับมาไหมมันมีโอกาสกลับมาค่ะแต่ตอนนี้ยังรุงรังยังมีปัญหาคาราคาซังกับรักที่มันซับซ้อนมันยังเคลียร์กันไม่จบแม้ว่าเขาจะคิดถึงคุณก็ตามเขาก็ยังไม่สามารถที่จะกลับมาได้มันจะเหมือนคลื่นเหมือนกันค่ะคลื่นทะเลซัดฝั่งก็คือติดต่อคุณมาบ้างหายไปบ้างเดี๋ยวติดต่อมาบ้างเดี๋ยวหายเดี๋ยวส่องคุณจนคุณรู้สึกว่าเขามาส่อง โซเชียลคุณนะแล้วเขาก็หายไปทำไมไม่มีปฏิกิริยาติดต่อ เขาเห็นเราโพสต์แล้วเขาก็ไปโพสต์เขาโพสต์ถึงเราหรือเปล่ามันจะเป็นพลังงานนี้หมดเลย วนเวียนอยู่แบบนี้เพราะว่าคุณยังวนเวียนอยู่กับเขาคุณอยากให้วัฏจักรกลับคืนมาคุณอยากให้ความสุขสมบูรณ์กลับคืนมาคุณปรารถนาในรักที่มีความสุขคุณจึงอยากได้เขาเพราะเขาคือคนที่คุณรู้จักมากที่สุดบางคนใช้เวลากับคนรักคนหนึ่งมากกว่าการอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยซ้ำไปพอใช้เวลาอยู่กับแฟนอาจจะเริ่มต้นอายุ18แล้วก็ยิงแบบเขาเรียกว่ายาวมาเลยยิงยาวมาจนอายุขนาดนี้บางทีช่วงเวลาการอยู่กับแฟนอาจจะมากกว่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยซ้ำไปมันก็เลยก่อให้เกิดความผูกพัน ราศีอะไรหนอที่ตอนนี้ส่องคุณอยู่เป็นรักเก่าเนาะแล้วก็ยังคงไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้มันทำให้คุณเนี่ย กังวลใจนะคะทั้งๆที่คุณก็รักเขาอยู่มันคงค้างคาคาราคาซังราศีที่โดดเด่นนะคะคือคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎ3พลังงานราศีนะคะอีก3พลังงานราศีคือคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศี เดี๋ยวนะกลุ่มราศีธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู6พลังงานราศีนี้ค่ะจะเป็นเกณฑ์เข้ามาในดวงชะตาหรือว่าเป็นเกณฑ์รักเก่าที่ยังวนเวียนยังตัดกันไม่ขาดยังเป็นรักที่ตัดไม่ขาดนะคะยังคงอยู่แบบนี้ แม้ว่าใจอยากกลับแต่ก็กลับไม่ได้ คงไปไปมามายืดเยื้อคาราคาซังนะคะดังนั้นถ้าคุณปรารถนารักเก่าก็จะอาจจะมีพลังงาน6ราศีนี้อยู่ยังวนเวียนอยู่ให้เรารู้สึกนะคะรู้สึกอยู่ทีนี้ ถ้าถามว่าต้องรอไหมก็ขึ้นอยู่กับชะตาแต่ละคนค่ะ ผู้ทำนายไม่สามารถตัดสินใจให้ได้ เพราะขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณ กับเขากับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ละคนดวงไม่เหมือนกัน ดังนั้น ถ้าคุณรอแล้วคุณสุขใจสบายใจที่จะรอก็รอค่ะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าการรอคอยนี้มันทำให้คุณทรมานหัวใจซะเหลือเกิน อันนี้คุณก็ต้องตัดสินใจสำหรับตัวเองว่าคุณจะรักตัวเองมากพอหรือเปล่านะคะ ไม่ขอก้าวล่วงการตัดสินใจในการรอครั้งนี้นะ เราไปต่อกันที่รักใหม่ดีกว่า เกณฑ์รักใหม่โดดเด่นไหม เกณฑ์รักใหม่มันก็มีเข้ามานะคะ แต่คุณปิดกั้นคุณไม่ได้สนใจ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าฉันไม่รอรักเก่าและฉันเปิดดวงและเดือนนี้ฉันอยากได้รักใหม่ มีเกณฑ์รักใหม่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามันผ่านการ มีปฏิสัมพันธ์กัน นั่นหมายถึงว่าคุณกับเขาจะเจอกันตามงานมงคลต่างๆ งานอีเวนต์ งานสังสรรค์ งานเลี้ยงรุ่น ซึ่ง ตามตำแหน่งของทาโร่เนี่ยไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นเพื่อนของคุณนะคะ แต่การไปเจอครั้งนี้อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน หรือว่าคนที่มาในงาน ก่อให้เกิดเป็นการแบบสบตาแล้วปิ๊งปัง speak spark กันก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าอยู่มุม safe zone ของคุณจนเกินไปนักนะคะ เปลี่ยนร้านกาแฟ หรือว่าจากที่เดินซื้อกาแฟเป็นนั่งปล่อยใจสบายๆกับบรรยากาศบ้างไหมนะคะ หรือเป็นคนที่ไม่ชอบงานสังสรรค์ แต่อย่างน้อยอ่ะลองไปสักหน่อยได้ไหม งานบวช งานบุญ งานมงคล งานขึ้นบ้านใหม่ งานเลี้ยงรุ่น งานย้อนคืน งานวันวาน ลองไปกับเพื่อนบ้างไหมเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบแสงสีที่มันสาดเข้ามาในใจบ้างหรือเปล่านะคะ เราไม่ชอบเที่ยวกลางคืน แต่เราไปนั่งได้ เราไปนั่งฟังเพลงขยับโยกไหล่บ้างนะคะ อย่าจมปลักอยู่กับคอมพิวเตอร์หรือมือถือที่มันหมุนวนแล้วพาคุณหลับไปตื่นเช้ามาก็วัฏจักรเดิมๆ ชีวิตคุณเหมือนวัฏจักรค่ะ ชอบทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ ความรักก็ยังอยู่กับความรักเหมือนเดิม กฎเกณฑ์ผ้าปูที่นอนเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย เพราะมันเป็นอะไรที่ safe zone มันเป็นจุด safe ของคุณ แต่มันจะทำให้คุณไม่ได้พบเจอใคร นี่คือเกณฑ์ที่เกิดขึ้น ถ้าคุณไปตามเปิดใจได้ลองได้ไปสัมผัสแสงสีเสียง หรือว่าสัมผัสบรรยากาศการท่องเที่ยวบ้าง หรือว่าการไปเที่ยวกับเพื่อน การปล่อยใจให้ enjoy บ้างนะ คุณจะพบเจอความรักค่ะ มันเป็นลักษณะแบบนี้ และถามว่าดวงความรักครั้งใหม่ บางคนอยากรู้อุ้ยรวยไม่รวย แต่ถามมาแบบนี้ก็อยากจะบอกว่ามีเป็นเจ้าของกิจการเหมือนกันนะ แต่ถ้าทำงานก็น่าจะเป็นเหมือนเจ้านายนะคะ คือเป็นคนที่หาเงินเก่งมากๆ เพราะฉะนั้นถามว่าฐานทรัพย์ดีไหม ฐานทรัพย์ดีนะ คนใหม่ที่คุณจะเจอนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ อาจจะไม่ได้ตรงสเปคของคุณซะทีเดียว แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเรากำลังจะนับหนึ่งเริ่มต้นได้เพื่อนใหม่ก็แล้วกันจะคุยแล้วต่อกันติดเป็นความสัมพันธ์ไหมก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่าเราได้เจอเพื่อนใหม่ๆเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะเปิดใจให้ enjoy กับชีวิตนะคะเขาเรียก enjoy your life นะคะ enjoy กับชีวิตของคุณบ้างนะทีนี้ถ้าถามว่าในเกณฑ์มุมมองณไพ่ทาโร่ในเดือนนี้ มันเหมือนคุณโฟกัสที่รักเก่ามากกว่าแต่ก็ไม่ได้เหมารวมว่าทุกดวงชะตาต้องเป็นแบบนี้คุณสามารถเจอเกณฑ์ความรักอื่นได้นะคะเพียงแต่ว่าผู้ทำนายน่ะวางหน้าไพ่ไว้ในตำแหน่งนี้นะคะสับไพ่วางไพ่ตามโชคชะตาเมื่อเกิดมาแบบนี้ก็เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมมันจึงบอกว่าคุณยังโฟกัสที่รักเก่ารักเก่ามีโอกาสกลับมาแต่มันยังรุงรังมันยังเคลียร์กันไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นรักเก่าที่อยู่ในเส้นสีแดงอะค่ะที่มันยังคงไม่สามารถเคลียร์อะไรได้แต่ก็เป็นการรอคอยของคุณที่คุณปรารถนานะคะก็เปิดใจแล้วกันเนาะสิ่งอะไรที่คุณจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความแข็งแรงในดวงใจคือเป็นคนที่ดวงใจแข็งเนาะแล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนนะคะแต่เป็นคนที่เวลาที่รักอะไรแล้วมักไม่อยากสูญเสียสิ่งเหล่านั้นบางครั้งก็ชอบอะไรที่มันเป็นวินเทจบางครั้งก็ชอบสะสมอะไรที่มันดูแบบให้คุณค่าทางใจคือความชอบของคนไม่เหมือนกันเนาะคุณก็เลยเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าชอบความเดิมๆชอบใช้ชีวิตแบบ เดิมๆชอบทำอะไรเหมือนแบบเดิมๆคุณรู้สึกว่าตรงนี้มันสบายใจอะความสบายใจของคนเราไม่เหมือนกันค่ะแต่ลองเปิดใจดูเนาะน่าจะได้พบเจอความรักนะคะฝากเอาไว้ให้คิดเป็นแง่คิดนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เก่าเด่นกว่าแต่ยังไม่น่าจะปฏิปต่อได้สำเร็จความสัมพันธ์ใหม่มีเกณฑ์เกิดขึ้นแต่ต้องพาดวงตัวเองไปพบเจอนะคะเพื่อนใหม่ๆมันถึงจะเปิดค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ ลองเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราดูก็น่าจะมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนกับความรักที่จะเกิดขึ้นนะคะถ้าถามว่าปล่อยใจจอยรักตัวเองอยากอยู่เป็นโสดได้ไหมได้เพราะว่าถ้าคุณอยู่เป็นโสดก็เดือนนี้ก็โสดสนิทเลยล่ะค่ะนะคะถ้าบางคนโสดก็คือโสดสนิทเลยขึ้นบัลลังก์ขึ้นคานเลยก็ว่าได้นะก็จะเป็นดวงโสดนะคะดังนั้นก็ฝากเอาไว้นะคะ เป็นพลังใจให้ผู้ทำนายด้วยการแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูเนาะหรือว่าใครสนใจในเรื่องของการดูดวง
จะแบ่งออกเป็นราศีธาตุด้วยนะคะ
ความรักนะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องอาจารย์วาสนา